บาทหลวงอยู่คนหนึ่งคลั่งศาสนามากๆรักพระเจ้ามากๆเขาเนี่ยอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งเว้ยติดตีนเขาเลยและทีเนี้ยอยู่วันวันหนึ่งมันมีน้ำป่าไหลลงมาจากบนเขาไอ้บาทหลวงคนนี้ไม่รู้ว่าทำยังไงให้มันรอดจากสถานการณ์นี้ดีมันก็เลยสวดอ้อนวอนขอพระผู้เป็นเจ้าให้ช่วยมันพอผ่านไปสักพักหนึ่งอ่ะน้ำสูงขึ้นมาถึงเข่าแล้วบาทหลวงก็ยังสวดภาวนาอยู่ขอให้พระเจ้าช่วยเออมีชายคนหนึ่งพายเรือผ่านมาเข้าไปช่วยบาทหลวงบอกว่าหลวงพ่อไปด้วยกันไหมตอนนี้น้ำมันสูงถึงเข่าแล้วนะพอบาทหลวงได้ยินอย่างนั้นก็ตอบกลับไปเลยนะว่าพ่อไม่ไปเดี๋ยวพระเจ้าจะช่วยพ่อเองผ่านไปอีกสักพักหนึ่งน้ำสูงแล้วตอนนี้ถึงหน้าอกแล้วบาทหลวงคนนั้นก็ยังภาวนาอยู่ขอให้พระเจ้าช่วยก็มีเรือลำที่สองผ่านมาหลวงพ่อไปด้วยกันเถอะตอนนี้น้ำมันสูงถึงหน้าอกแล้วนะหลวงพ่อก็แบบ ไม่ไม่รับความช่วยเหลือเดี๋ยวพระเจ้าจะช่วยพ่อเองเออชายคนที่สองก็พายเรือผ่านไป พอผ่านไปสักพักหนึ่งอ่ะน้ำมันก็ท่วมถึงหัวแล้วบาทหลวงก็เรียบร้อยตุยจมน้ำพอบาทหลวงตุยอ่ะ เขาก็ได้ขึ้นสวรรค์ไงเขาก็ไปเจอกับพระเจ้าคำแรกที่เขาถามพระเจ้าเลยนะพระเจ้าทำไมท่านไม่ช่วยข้าข้าสวดมนต์อ้อนวอนภาวนาอยู่ตั้งนานพอพระเจ้าได้ยินอย่างนั้นปุ๊บหงุดหงิดเลยอารมณ์เสียเลย พระเจ้าบอกกูส่งคนไปช่วยมึงตั้งสองคนแล้วทำไมมึงไม่ขึ้นเรือล่ะ